นี่คือมันจะเป็นยุคของยานไร้คนขับ ช่วยลดความเสี่ยงให้กับผู้ทำงานในอากาศ
เราก็ต้องทำตัวเกราะเนี่ยเพื่อขีดกันสิ่งที่เราเจอได้นะครับ
ที่เห็นอยู่นี้ก็คือ ยู เอ วี หรือว่าโดรนขนาดกลางลำแรกของประเทศไทย โดยบริษัท Aero Technology Industry Company Limited หรือว่า เอ ที ไอ แอล ซึ่งอยู่ภายใต้การกำกับของสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ สทป ซึ่งเริ่มจากการพัฒนาวิจัยร่วมกับต่างประเทศ และต่อยอดสู่การร่วมทุนเพื่อผลิตและจำหน่าย ตามพระราชบัญญัติเทคโนโลยีป้องกันประเทศปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
เอ ที ไอ แอล เป็นบริษัทเดียวที่ทำ ยู เอ วี ขนาดกลางในประเทศไทย ตามพรบเทคโนโลยีป้องกันประเทศ ทำการผลิตพวกนี้ ส่งมอบให้กับทั้งกองทัพบก กองทัพเรือกองทัพอากาศ รวมถึงผลิตขายในเชิงพาณิชย์ให้กับต่างประเทศได้ด้วย
โดยจุดประสงค์หลักของการสร้าง ยู เอ วี นี้ก็คือต่อยอดการวิจัยและพัฒนาสู่การผลิตยุทโธปกรณ์ได้เองในประเทศ สร้างรายได้ให้ผู้ประกอบการผลิตชิ้นส่วนอากาศยาน และมีเป้าหมายเพื่อส่งออกไปยังต่างประเทศ นำมาสู่การขับเคลื่อนเศรษฐกิจในอุตสาหกรรมป้องกันประเทศได้เพิ่มมากขึ้นในอนาคต
เมื่อเราดึงการลงทุนมาเกิดในประเทศไทยได้เนี่ยเรามีบริษัท ผู้ผลิตโครงสร้างอากาศยานเนี่ยนะครับพวกระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ที่ถือว่ามีศักยภาพ แล้วก็ควรได้รับการส่งเสริมตรงนี้ที่จะมาเป็น partner กับเราได้ เป็นการสร้างรายได้ให้กับเขาเพิ่มมากขึ้น
ซึ่งอากาศยานไร้คนขับหรือว่า ยู เอ วี ที่อยู่ในแผนการผลิตมี สาม รุ่นด้วยกันค่ะ ก็คือรุ่น ดี พี ยี่สิบ ดี พี ยี่สิบ เอ และ ดี พี สิบหก โดยรุ่น ดี พี ยี่สิบ เป็น ยู เอ วี รุ่นแรกที่ถูกพัฒนาขึ้น มีความยาวปีก สิบสาม เมตร มีจุดเด่นอยู่ที่การบินได้นานมากกว่า สี่สิบ ชั่วโมง บินได้ไกลระยะประมาณ สองร้อย กิโลเมตรจากจุดควบคุม บินได้สูงถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย ฟุต หรือประมาณ ห้า กิโลเมตรจากพื้นดิน และจะทำการส่งมอบให้กับกองทัพบกในช่วงปลายปีนี้ ถัดมาคือรุ่น ดี พี ยี่สิบ เอ ซึ่งกำลังพัฒนาต่อยอดจากรุ่น ดี พี ยี่สิบ มีความยาวปีก สิบแปด เมตร บินได้ไกล สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร แต่สามารถเพิ่มระยะการบินได้ถึง สองพัน กิโลเมตร หากว่าใช้การบินผ่านดาวเทียม สามารถบรรทุกกล้องและอาวุธใต้ปีก ติดตั้งระเบิดแบบปล่อยได้ทั้งหมด สิบหก ลูก
สำหรับภารกิจของตัว ดี พี ยี่สิบ เอ เนี่ยนะครับ ภารกิจแรกคือบินลาดตระเวนตรวจการชี้เป้าหมาย แล้วก็รวบรวมภารกิจทางด้านการข่าว เสร็จแล้วตัวมันเองเนี่ย เราติดอาวุธขึ้นไป เพื่อสามารถที่จะป้องกันตัวเอง ในกรณีที่เกิดบินตามแนวชายแดน แล้วเกิดมีการลุกล้ำของทางประเทศเพื่อนบ้าน หรือเขามีการโจมตีเราขึ้นมา
และรุ่นล่าสุดก็คือ ดี พี สิบหก ค่ะ ซึ่งพัฒนาขึ้นมาเมื่อช่วงกลางปีที่ผ่านมา มีขนาดเล็กกว่าด้วยความยาวปีก สิบ เมตร ทำภารกิจได้ในระยะหวังผลที่ หนึ่งร้อย กิโลเมตร นานกว่า สิบสอง ชั่วโมง เพดานบินอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ฟุต หรือประมาณ สาม กิโลเมตรจากพื้นดิน สามารถติดตั้งระเบิดแบบปล่อยได้ สาม ลูก มีจุดเด่นอยู่ที่การพัฒนาห้องนักบิน จากไซส์ขนาดตู้คอนเทนเนอร์ ให้มาอยู่ในรูปแบบของห้องนักบินพกพาได้ ทำให้การเคลื่อนย้ายหรือว่าทำภารกิจได้รวดเร็วคล่องตัวมากขึ้น
ก็จะมีแค่ชุดควบคุมสองกระเป๋าที่จะพกพาไปแล้วก็สามารถเปิดขึ้นมาทำภารกิจ ข้อดีคือว่าพอเวลาเราจะขนย้าย ยู เอ วี เนี่ยกับตัวชุดควบคุมเนี่ยไปทำภารกิจ จากสมัยก่อนเราต้องขนย้ายต้องใช้รถบรรทุกประมาณสามคัน แต่ปัจจุบันก็สามารถลดลงมาเหลือแค่หนึ่งคันหรือสองคัน
โดย ยู เอ วี ที่ถูกพัฒนาขึ้นมานี้ค่ะ จะถูกใช้ในภารกิจป้องกันประเทศเป็นหลัก อย่างเช่นการลาดตระเวนตามแนวชายแดน ด้วยการสั่งการผ่านโปรแกรมจากภาคพื้นดิน เพื่อทดแทนการปฏิบัติงานในรูปแบบเดิม ที่ต้องให้นักบินเข้าไปทำการบินอยู่ด้านใน ซึ่งก็จะช่วยลดความเสี่ยงของนักบิน ลดการใช้ทรัพยากรคน ประหยัดงบประมาณ แล้วก็เวลาในการดำเนินงานซึ่งนอกจากการใช้งานด้านความมั่นคงแล้ว ยู เอ วี ยังสามารถนำไปใช้งานด้านพลเรือนได้ด้วยค่ะ อย่างเช่นการสำรวจสถานการณ์น้ำท่วม โดยอาศัยความสามารถจากกล้องถ่ายภาพที่ติดตั้งอยู่ ทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงที
อย่างเช่นปัจจุบันเกิดกรณีน้ำท่วมด้วยศักยภาพที่เขาบินได้นานถึงจะบินสูงมากแต่ว่ากล้องสามารถมองเห็นภาพได้ชัดเจนการติดตามน้ำท่วมเนี่ยจะค่อนข้างง่ายว่าเส้นทางน้ำจะไปทางไหน
อย่างไรก็ดี ยู เอ วี เหล่านี้ก็ยังมีข้อจำกัดอยู่บ้างนะคะ ในเรื่องการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากการใช้พลังงานน้ำมัน หากเปรียบเทียบกับแนวคิดของบางประเทศ ที่เริ่มมีการพัฒนาไปใช้แรงขับเคลื่อนจากพลังงานสะอาดอย่างโซลาร์เซลล์